สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า หลังจากห่างหายไปมื้อสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ คาแต่ไปเลาะพี่น้อง ว่าแต่กลับมาฮอดพี่น้องก็สิสังเกตว่าหน้าแม่ใหญ่จอยดำปีๆพี่น้อง อู้ย สุดยอด เทิงม่วนเทิงฮ้อนพี่น้อง ดำกะยอมพี่น้อง ไปเที่ยวเพชรบุรีมา เพชรบุรี หาดชะอำพี่น้อง อู้ ม่วนม่วนพี่น้อง ขากลับก็เลยได้กุ้งติดไม้ติดมือมาฝากมาต้อนพี่น้อง พาพี่น้องมาแซ่บคือเก่าจ้ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง กุ้งนึ่งตัวใหญ่ๆพี่น้องนะ อู้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง มากินกุ้งนึ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ กุ้งนึ่งตัวใหญ่ๆพี่น้อง นึ่งมาก็แล้ว มาฮอดก็จัดการบรรเลงเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เนื้อเด้งๆเลย เนื้อเด้งๆพุ้นน่ะ ขาวจุนพูนจินพีนพี่น้องเอ้ย นึ่งกินกับซีฟู้ด แซ่บๆนำกันจ้า สดๆเลยพี่น้อง สดๆ ซื้อมาสดๆเลย ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ในบ่อเลยพี่น้อง กินกุ้งต้องกินสดๆจังซี้เนาะพี่น้องเนาะ มันจังหวาน จังเนื้อหวานๆพี่น้อง เนื้อหวานเด้ง นะพี่น้อง จิ้มซีฟู้ด โอ้ย จุ่มเลยเด้อพี่น้อง ตกลงไปแล้ว แซ่บๆนำกันจ้า สุดยอดพี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บ หัวมัน หัวมันนำพี่น้อง ผักบ่มีผักหยังเลยพี่น้อง มาก็ลวงมาเลย บ่ได้ไปตลาดเลย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เด้งๆเลยพี่น้อง เนื้อเด้งๆ สดๆเด้งๆ ไปเที่ยวจะแม่นม่วนคักพี่น้อง จะแม่นลุยคักรอบนี้ พาครอบครัวไปเที่ยวไปม่วนพี่น้อง ไปพักผ่อน ไปชาร์จพลัง ทะเลชะอำงามๆพี่น้อง แม่จอยบ่ได้ไปโดนละหลายปีหลายสิบปีแล้วพี่น้อง มาแต่ไป ตั้งแต่ใหญ่ทำงานมามาแต่ได้ไปพี่น้อง น้ำทะเลใสๆหม่องเที่ยวก็หลายพี่น้อง ม่วนคัก แม่จอยก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง คาแต่ม่วน คาแต่ม่วน ลงถ้ำกับปานนั้นพี่น้อง กับข้าวก็คือจั่งเขาเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง สะอาดแล้วก็แซ่บพี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง เนื้อเด้งๆพุ้นน่ะ สดๆตรงจากทะเลพี่น้อง ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ ลมมาแน่เนาะ แม่จอยไปเที่ยวอัน หม่องอัน วัดถ้ำอีหยังล่ะพี่น้อง ลืมชื่อ คนจีนคนหยังไปเที่ยวหลายๆเด้พี่น้อง เป็นสถานที่เก่าแก่โบราณพี่น้อง อยู่ในถ้ำ มีพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 เพิ่นสร้างไว้พี่น้อง โอ้ แม่จอยก็คาแต่ออนซอน บ่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ เนื้อเด้งๆ หวานๆ เนื้อหวานๆ นะพี่น้อง หวานคัก ตัวนี้พี่น้อง ไข่เต็มท้องนะ โอ้ พี่น้อง สุดๆ ไปเลย ตามด้วยเป๊ปซี่เย็นๆพี่น้อง อ้าย ชื่นใจพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องกับเมนูเนี่ย ไก่ เอ้ย บ่แม่นไก่ <laughs> กุ้ง กุ้งก็ว่าไก่พี่น้อง <laughs> กุ้งนึ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ ไข่มัน สุดยอดเลยพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้อง จ้า ก่อนจะจากกันแม่ใหญ่จอยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยขอตัวลาไปส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า โอ้ย เผ็ดพี่น้อง